สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีชาว Facebook Fanpage นะครับวันนี้ก็ฤดูกาล เตรียมดินแล้วครับไถนาไถนา วันนี้ก็ tag team เลยครับเอ่อ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด แพ็คคู่ครับปลาเล้ากับสัปเหร่อครับ คู่หาคู่หูคู่หาครับ คู่สามารถครับ เหลี่ยมครับ เหลี่ยมลบเหลี่ยมครับอันนี้ก็ สัปเหร่อเปิดรอบคันแล้วครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าดินนี่แข็งนะครับแห้งแล้วครับ เริ่มเริ่มที่จะไถยากแล้วครับ นี่ ปลาเราก็จะแบ่งแบ่งหัวงานนะครับเพราะว่าอันนี้มันติดสระ เปิดไปก่อนเลยครับเนี่ย เดี๋ยวบักเรือก็จะวนมานี่ครับ ขยันครับต้องหาเงินแต่งเมียครับ เมียให้ไม่ขอก็ไม่ไปครับมึนครับ เงิน เดี๋ยวปลาเราก็จะวนมานี่ครับก็ไถหน้าเดิมนะครับสัตว์กับ มึงมาไปใส่คอนโทรล เราจะวนไปนู่นนะครับไปเก็บนู่น ไปพูดดินะเก็บเลย เก็บห้องนี้มาแล้วแหม่ มันจะติดสระครับวนไปวนมาไม่จบไม่สิ้นอยู่ เดี๋ยวถอยไปเริ่มนู่นครับ
ดินมันชุ่มดีเว้ย
นะ
อาจจะแย่เลย
ดูครับ <laughs> มันต้องสาดขึ้นมาอย่างนี้ครับไม่ได้ ถ้าจะวิ่งเปิดหน้าอีกหนึ่งไม่ได้นะครับ เสียนาเขาหมดครับ ดูขี้ไทยผ่านเจ็ดครับ หางแตกซะเนาะ อันตรายนะครับหางมันหนัก ไม่หางแตกก็ไอ้ก้ามปูครับก้ามปูยกหัก เป็นเอ่อ หนึ่งยอดฝีมือนะครับปลาเรานี่ ที่ไถนาได้สวยที่สุดครับในโซนนะครับในโซน แบบขึ้นขับรถปลาเรานี่ขับสบายครับ มันเบามันไปง่ายมันไม่ดึงรถด้วยครับ นี่ครับแล้วจะทำไงต้องเก็บหัวงานครับเกตครับไม่เกตเราเลี้ยวไม่ได้ครับ เดี๋ยวหางแตกเละหมดเลย ร้อยแปดสิบครับ นี่เจอขี้ไถหน้าต่อหน้าเลยครับ ของปลาเราเอ่อค่อนข้างจะละเอียดกว่าครับหกกับเจ็ดนะครับ หญ้านะครับหญ้าแล้วก็ฟางแห้งครับ นี่ น้ำหนักเขามันได้ครับ ใส่สมองครับปลาเราพวกเรือไปเก็บหัวงานกว้าง นี่ครับไถนาด้วยกันยังเหลี่ยมครับ <laughs> มามาดูขี้ไถนะครับดูลักษณะขี้ไถครับของปลาเราจะพลิกได้ดีกว่าดูครับ ของมักลือลึก ลึกกว่าครับ ตอนนี้สองเจ้านี้เอ่องานเยอะครับ ไก่ไม่จ้างโง่แล้วครับไร่ละสองร้อยครับ แล้วก็ไถลึกด้วยครับ เอ่อสี่ห้าสี่สิบตายหมู่ครับ ไม่ได้งานหรอกครับเจอพวกนี้ไถถูกกว่าครับไถดีกว่ามันลึกกว่า ฐานมันกบได้ดีกว่าครับ เห็นไหมนะครับเอ่อ คานใบมีดมันเริ่มหลวมหมดแล้วครับมันดังเวลาไถไปดังแก๊ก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 เนี่ยไอชุดสลักชุดคานใบมีดมันหนักครับ เดี๋ยวมาดูหน้าต่อหน้าครับเป็นยังไงครับ รถป้าเราขับง่ายกว่าครับขับง่ายกว่ารถบักเรือครับทั้ง control ทั้งอะไรมันป้าเราย้ายใหม่หมดครับย้าย control ย้ายอะไร คลัตช์ก็เบากว่า อันนี้คลัตช์ค่อนข้างแข็งครับ เขาพลิกได้ครับดินแข็งครับแข็งแล้วดินแห้งแล้ว เดี๋ยวก็ลองฝีมือครับ อ่าเออ
มาว่ะ
ดึงวะ
นะ
แล้วมันดึงวะ
แต่เมื่อกี้มึงกูว่ามันบิดแห้งของกูเด้
เฮ้ยรถมันนะ
ย้ำเออย้ำเรียนน่ะ
เออ
ลองของกูเอา ว่าว่ามันจะเรียนคือมึงบ่
ไอ้ เก้อเก้อเขาเกียร์แล้วโดดลงมาเลย เขาเกียร์โดดลงมาเลยมันสิแลนบ่
มันจะอยู่ดอก
ถ้ามึงมันสิบ่ยอมรับกันนะครับ ว้ายบ่ลื่นกันหรอกถ้ามึงขึ้นว่า เบาไม่นุ่ม
แล้ว แล้วปีนี้เจ้ นะ มึงเด้อของกูตรงกว่า ไปใส่งามกว่าอีก
เออ มันพอดีไหม
มันมันปรับบ่ทันถือ
งัดกันครับ เดี๋ยวปลาเราขึ้นของมึงเหลือบ้างครับ เดี๋ยวเวลาออกตัวมันจะอืดครับเพราะว่ารอบมันเดินเบาไว้อยู่ครับ เขาจะเร่งให้มันสูงกว่านี้นิดนึงครับ กำมะนาทั้งคู่นะครับเปลี่ยนแต่งสปริงกำมะนาซิ่งนะครับ สปริงซิ่งใส่หมดแล้วครับเนี่ย ของช่างอะไรไม่รู้ครับลืมแล้ว นั่น
โอ้ไถบ่มุมคำดอกเว้ย
เก็บมุมเนี่ยเก็บมุมเนี่ยนะเห็นไหมมุมมันลึกครับเนี่ยเห็นไหม มุมมันลึกแล้วครับเนี่ยมองงี้ไม่ลึกนะครับพอน้ำมานะครับรู้เลยครับ ปาดครับ อันนี้สาดขึ้นสาดขึ้นไม่รอดครับลึก โอ้ สองคนนี้จะไม่ยอมรับเหลี่ยมกันครับ ต้องลดแบบอย่างน้อยที่สุดต้องเสมอภาคครับ
คือกันเหรอเว้ย
น่าเนี่ย <laughs> คือกันครับคือกันเอาเอา ลูกศิษย์กับอาจารย์นี่ไม่ยอมแพ้เหลี่ยมกันเลยครับ อืม นั่นโอ้อ่าจะเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ เอ่อช่วงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปรถไถซะส่วนมากครับ รถดำดูจนเบื่อแล้วครับ รถดำมีแต่เซียนมีแต่เก่งครับมีแต่คนเก่ง จะเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
โอ้ไถบ่มุมคำดอก
นั่น มุมมุมครับมุมมุมครับ